สวัสดีครับ
เดี๋ยว มะขาม ได้มะขามมาตอมะขามมาดูนะฮะเล่นบทโหดโหดใช่ไหมคุณมด
<laughs> ก็ตัดเลยครับอาจารย์
ตัดเลยนะฮะอันนี้ทดไปรอบหนึ่งแล้ว
ครับ
แล้วมันแตกดี
แต่
แล้วรอบนี้เอาต่ำกว่าเดิม
เอาตามมาเดิมนะครับรอบแรกทดแล้วปล่อยไว้ลืมดูมันเสียครับ
อ๋อเหรอ แล้วออกไม่ออกไอ้เสียงวะเนี่ยเสียงนะ
ไม่เป็นไรครับอาจารย์เราไม่ยุ่งกับรากโดยมากจะแตกหมดนะครับ ถ้าเราแบบไปรื้อเปลี่ยนดินแล้วมาตัดเงี้ยน็อกเราต้องทำแบบทีละ step อะครับ
นะครับฟังไว้นะ เราอย่าเพิ่งไปรื้อรากเขา แล้วก็ตัดเลยอย่างเงี้ย
ครับ
สูงไปเปล่า
ไม่เป็นไรอาจารย์เดี๋ยวซ้ำอีกที
อ๋อรอมันแตกแล้วมันจะซ้ำอีกรอบหนึ่ง
นี่อาจารย์ผมจะให้ดูที่เขาบอกว่ามะขามเบรกรากแล้วไม่แตกอ่ะ นี่ไง
แตกหมดเลย
เนี่ยดูครับ เบรกแล้วก็แตก
นะก็เห็นแตกหมดเลยนะครับ
แต่มันต้องเบรกตอนช่วงฤดูต้องดูฤดูด้วยครับ
นะ อันนี้จะเอาไป เลี้ยงขึ้นมาจะเอาเป็นเสียบใบแค่นะครับ
เสียใบแค่ครับ
ใบเล็กใบหนูนะครับ
เดี๋ยวเอาลงอีกหน่อยเดี๋ยวอาจารย์
คุณมดเอาทีเดียวเลย
อยาก เล่นอ้วนๆไปเลย
เล่นทีเดียวเลย
เดี๋ยวก็ผมก็จะเนี่ยครับเอาไปลงดินเลยครับยกกระมังยกออกจากกระมังแล้วก็เอาตุ้มไปวางเลย
ไปลงดินนะครับเพราะว่าต้องการที่จะไปเลี้ยงแขนงก่อน
ใช่
เลี้ยงแขนงขึ้นมา2แขนงนะครับแล้วก็อันหนึ่งก็เสียบเป็น กิ่งหนึ่งอันที่สองก็เสียบเป็นตั้งยอดนะครับ
ครับผม
ก็จะเล่นแบบนี้นะฮะเพราะนั้นเตรียมมะขามไปแค่ไว้นะครับท่านใด อันดับหนึ่งจัดรากก่อนเลี้ยงมะขามไม่ได้โคนใหญ่ๆบึ๊บบึ๊บมันจะได้ไม่หลอน
ครับใช่ครับ
นะครับ ถ้ามันเล็กมันกองแกง เสร็จแล้วถ้าไม่มีก็มาซื้อบอนไซพันมนนะครับแต่ต้องมารับเองนะฮะไม่ส่ง แล้วก็ พอเลี้ยงต่อเลี้ยงได้แล้วอันที่สองก็เอามะขามไปแคะไป ปลูกทำพันธุ์ไว้ก่อน ให้มันเป็นได้พุ่ม
เนี่ยอาจารย์ครับอันนี้จะเป็นไม้เพาะเมล็ดจากราก
พอมันเล็กจากราก แต่โคนมันก็ได้อยู่นะ
ก็รอบอะแต่มันจะไม่มีเอวไม่มีอะไรใช่
ไม่มีเอวแต่ถ้ากิ่งตอนมันจะผายโคสะโพก
มันจะมีฐานมีสะโพกครับมันแตกต่างกันเลยครับ
แตกต่างครับ
ใช่
แต่อันนี้เอารากมาเป็นตัวช่วย
ครับ
เป็นโคนนะเป็นสะโพก
รากเยอะมากครับ รากเยอะมากต้นนี้
เนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นท่านที่นั่นผมแนะนำให้ ตอนนะคุณโมนะ
ตอนสวยกว่าครับ
ตอนสวยกว่านะครับสรุปเลยตอนสวยกว่านะฮะอันนี้เป็นการเตรียมตอ อันนี้มีความสำคัญนะคุณมดนะ
ครับผม
หนึ่งก็คือ ราก อย่าไปแตะมัน
ก็คือถ้าเราจะตัดเขาโถนเนี้ยเราอย่าเพิ่งไปตัดเราอย่าทำให้รากเขากระเทือนนะครับ แต่อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปลงดินแต่วงปูนผมมันใหญ่ผมก็แค่ยกเขาออกจากกระมังเนี่ยมันยกออกมาได้เป็นตุ้มเลย
อย่าเพิ่งไปยุ่ง อ๋อ
ผมไม่ได้สางไม่ได้อะไรให้รากเขาขาดยังไงเขาก็เป็นครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราไปทำให้รากเขากระเทือนแล้วเรามาตัดโดยมากจะตายหมดครับ จากประสบการณ์ที่ลองมาก็ตายไปหลายต้นแล้วครับ
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเขียงให้ดูเลยไม่ตายบางท่านเห็นผมทำแล้วกลัวตายผมก็ไม่ได้แตะรากมัน
ครับ
นะครับแล้วก็เอาผ้าคลุม ผมก็เอากระถางคลุมอีกทีหนึ่ง นะครับ เพื่อป้องกันความไม่ให้มันแห้งอ่ะนะ
ครับผม
เอาละครับ อันนี้เดี๋ยวรอวันไหนเสร็จแล้วจะเสียบให้ดูปีหน้านะ
ครับผมก็ต้องเอาไปลงดินทิ้งนานเลยครับแล้วก็เหมือนทำให้เป็นเหมือนต้นนู้นนะครับอาจารย์
หนึ่งฝนหนึ่งฝน ต้นโน้นก็หนึ่งฝนพอดีมีนาที่แล้ว
ครับผม
นะฮะ หนึ่งฝนนะครับ บอกเลย1 ปี เพราะนั้นใช้เวลาอยู่ถ้าอยากจะประหยัดเวลาหน่อยก็มาซื้อเอาก็แล้วกันซื้อต่อ <laughs> มีเยอะ
ครับ
โอเคครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ